หลาย ๆ คนทักกันเข้ามาสอบถามอ้อนะคะ ว่ามีกระบะผ่อน 6,000 บาทไหมอ้อแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max ตัว X Series Highlander ด้วยนะคะ ที่คาดกลางของน้องเขาก็จะบ่งบอกว่าเป็น X Series เนาะคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูง Highlander ด้วยนะคะ ปี 2014 ค่างวดแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะ แม็กเดิมจาก Isuzu แล้วก็อ้อยเปลี่ยนยางให้เป็นปีปัจจุบันปีนี้เลย ไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกด้วยนะจ๊ะ เราไปดูข้างหน้าของเขานะคะ คอนโซลหน้าของเขาว่าเป็นยังไงภายในคอนโซลหน้าสีดำด้วยนะคะ แล้วก็เบาะตัดด้วยดำแดงด้วยนะคะ สัญลักษณ์ X Series ด้วยค่ะพรมด้วยนะคะ ทั้งคันเลย แคปสามารถเปิดได้นะคะพี่ ดูเลย ว้าว ฝั่งผู้โดยสารสามารถนั่งกว้างขวางสะดวกสบายมากเลยค่ะ พี่ๆจ๋าคันนี้มาพร้อมกับสปอยข้างหลังให้ด้วยนะคะสปอยเลอร์ roll bar ข้างหลังให้เรียบร้อยเลย คันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 99 บาท ถ้าใครจองวันนี้ อ้อแถมบัตรเติมน้ำมันไปเลย ฟรี 1 ปีเต็ม ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออ้อได้ที่เบอร์ 0843699868 ไปก่อน